ล่าสุดคุณจะเปิดเป็นสำนักงานทนายความอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหม
อ๋อใช่ผมเดี๋ยวต้องเชิญคุณหนุ่มด้วยนะครับผมเปิดสิทธาลอเฟิร์ม
แต่ไม่แต่ผมไปคุณต้องตรวจดีๆนะ
เดี๋ยวตรวจดูแล้วมีใครพกระเบิดเปล่า
ต้องตรวจนะมีฟางติดอะไรไว้หรือเปล่าผมกลัว ผมกลัว แล้วคุณคำว่าที่คุณบอกคุณไม่ใช่หมารับใช้คืออะไรผมไม่เข้าใจ
ก็ผมไม่ใช่หมารับใช้เพราะผมไม่ใช่ใครจะมาสั่งผมได้แบบให้เป็นทำอย่างนู้นทำอย่างนี้มันไม่ได้
คือทุกอย่างก็คือไปตามข้อเท็จจริง
ก็เป็นตามข้อจริงครับ
เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนเนี่ยคุณมี energy อย่างนี้ขึ้นมาได้ยังไง
จริงๆแล้วผมมี <laughs> ที่ผมกินอยู่ตลอดอะเอาไว้เดี๋ยวคุยกันนอกรอบ
เหรอ
นอกรอบ
จริงเหรอคุณทำให้คุณฟิตได้ขนาดนี้
มันทำให้มันฟิตปังอย่างนี้นะ
โอเคโอเคเดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวบอก
เดี๋ยวขายของผมเก็บตังค์นะ
เอาอ๋อห้ามพูดออกทีวีใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
<laughs> เก็บตังค์นะ ถ้าเขาบอกเขาไม่ได้พูดเขายืนยันว่าเฮ้ยคุณพูดมโนไปเอง
ปฏิเสธมาก่อน ให้เขาปฏิเสธมาก่อน
เจอสิทธาเรคคอร์ดแน่
ไม่เอ้ยอย่าไปพูดแบบนั้น
เหรออ้าวผมเห็นคุณ record เยอะผมมีออกมาเต็มเลย
ไม่รู้ไม่รู้
Hai sayangku, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari.